แล้วมาบัดนี้พอเอ้ยพอ ตกลางโลกาเขียวป่าตัวเดียวได้ปันแบงซุ้มหมูกาคันเลยแห้งในล้าล่างดอกสังอาคง ดอนพึกษาเคยกลายเป็นป่าลงดงใหญ่ไฟเผา คน ของเฮาก็คือกันบ่ดังคือนอข้าวเอ้ย กิง แล้วคิดเบิ่งเตียง คิดเบิ่งเตียงตั้งแต่ซุ้มนกกาแห้งถึงยามแรงเคยบินเสินเดี๋ยวนี้ล่ะคุณพ่อเดี๋ยวนี้กูกนอกูกเอิ้นโอ้ยหาแห้งกะบ่มี เหตุมันเป็นจังสีแห้งเลยสั่งดอกฟุงกาเฮาสิความลางกันห่างกัน ไปคน กาม โตจงนำไปเด้อเพื่อนคงเห็นกันน้อยอีกเถื่อสิไปอยู่เมืองอินเดีย หิมพานต์น้อยใหญ่กว้างบอนมีไหม ดอกงางอย แห้งสองขาสองเมือง สิมีอยู่บ่หน่อยเกินว่าดอกมันหลาย งัวควายตายบ่มีฝังแต่กีหนังก็กินได้ ขี่ในพวงในใส่ตับไตมันปั่นแบงนี่ละซุ่มหมูแห้งขาสองข้างยางขี้ดิน เอ้ย แห้งหมูนี่กินไปเมื่อตลอดสิ้นมันกินฮอดดอกภูเขากินสุรายาเมา ทั้งเที่ยวบ่าโอ้ยนอหา เต้นเลย แห้งวิลเป็นบ่ยังซ้ำมันหนีไปย้อนมันเบื่อหนีไปอยู่เมืองอินเดีย เมืองพระพุทธเจ้า บอนมีไหม ดอกงางาม แห้งข้อคำข้อลาย แห้งข้อคำข้อลาย มันหนีไปนออยู่กำทางป่าหิมพานต์คืนอยู่นั่นบ่มีไว้ใดสั่งกาดอกล่าลาง แห่งมีมือนอสองข้างงัวควายตายกะบ่จง กินหอดโค้งเด้อหอดเนื้อบ่เหลือไว้ให้หมูเขาดอกพอเอ้ย แล้วเคยเห็นบ่นอหมูเจ้าแห่งอีมนข้อคำ บินอยู่น้ำลอสายดอนแต่ก่อนมาบ่มีซ้ำเป็นน้ำหยังล่ะคุณพ่อ มันเป็นน้ำส้มแห้งเดินดินสองขายาง คิดเบิ่งเด้อพ่อเด้อ คิดเบิ่งเด้อแม่เด้อ งัวควายตายอยู่ใต้ลางแห้งสองขาเด้อหมัวนี้ มันกินเกียงเอ้ย แม่นบ่ยังเด้อคน ฟัง เอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนา เอ้ยโอ้ย ละนาง